เอ้ยจำปะชอบชอบชอบ อ่ะเสียงเครื่องอะอย่างแน่น <laughs> สุดยอดไปเลยพี่ ไปแล้ว <laughs> เอา เอาแล้ว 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 เอาหน่อย เอาหน่อยมา เอาหน่อยมา เอาแล้วโซนิคเปิด โอ้ โย่ what's up รอบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FIRST START นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาขับรถเล่นกับพี่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ขับ เรดเดอร์อะไรนี่แหละ จี พี เอ็กซ์ Raider หนึ่งร้อยห้าสิบนะทุกคน พี่เขาบอกว่าให้มารอที่ปั๊มปั๊มดาวนะ เดี๋ยวผมหาพี่เขาก่อน เจอไหมเนี่ย ตรงนั้นเหรอ เอาพี่แก พี่แกมายังวะ เออนั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหโคตรเท่เลยพี่ สุดยอดมากพี่ โอ้โห ล้อแดงมาเลย รอนานนะพี่ <laughs> โอ้กำลังเซ็ตกล้องอะไรอยู่พี่
อยู่
ไปทางไหนพี่
กลับทางไหนอ่ะ
อะไรครับ
กลับทางไหน
ผมผมไม่ได้กลับบ้านนะผมอาทิตย์นี้ผมอยู่หอทำงานอยู่
อ๋ออยู่หอเหรอ
ใช่ครับ อยู่ในมอนี่
อืมงั้นไปไปขี่แถวถนนใหญ่ด้วยกันไป เอ็งลองขี่ของพี่พี่ขี่ของเองบ้าง
รอบเมืองเหรอพี่
เส้นไหนล่ะเอ็ง
รอบเมืองไหมตรงนั้น มันจันทร์อะที่เลี้ยวเลี้ยวซ้ายแล้วมันจะไปทางพวก
เออ
รอบเมืองอะดีไหมพี่
เออแต่เอ็งขี่ขี่นำไปเลย
เหรอ โห ไม่เคยขับไอเขาเรียกว่าอะไรพี่เรดเดอร์เหรอ
เรดเดอร์
เรดเดอร์ร้อยห้าสิบ
เติมน้ำมันก่อน
ครับครับ บ้า คือจีเฟี้ยวแท้ <laughs> เป็นได้โดดดีแล้วพี่ โอ้โห มา โอ้จะให้ผมลองขับเรดเดอร์แล้วพี่ มันมันใช่แล้วพี่ <laughs> โอ้โห เฟี้ยวเกิน ตื่นเต้นว่ะ โอเคเรารอพี่เขาก่อน มันขับไงพี่ เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันแต่แค่ว่าเกียร์หนึ่งมันกดลงเกียร์สองมันงัดขึ้น
เกียร์หนึ่งกดลงเกียร์สองงัด
เกียร์โยงอ่ะไอเกียร์เกียร์เดิมโซนิกอ่ะ
มันสลับกันใช่ไหมพี่อ๋อโอเค
อ่า มันจะมีหกเกียร์นะ
หกเกียร์ครับ
ลองค่อยๆขี่ดูก่อนก็ได้
เหมือนหัดใหม่เลยพี่
เออค่อยๆขี่ดู
<laughs> เอานะ เอานะ มันจะเป็นยังไง ของผมก็
เดิมไหมเนี่ย
เดิมพี่ <laughs> ได้ไหมพี่
เดิมใช่ไหม
เดิมเดิมเดิม
จริงอ่ะ
เดิม <laughs> พี่มีไฟเกียร์บอกไหมพี่ อ๋อเจอแล้วครับ โอเคพี่ลุยกัน โอ้โหลื่นลื่นลื่น รู้สึกถึงความลื่นแล้วก็ความแรงนะฮะ โอ้โหมันแบบมันมันมันคล้ายๆกับโซนิกนั่นแหละ เออ feeling คล้ายๆกันนะแต่ว่ามันโอ้โหมันรู้สึกถึง มันรู้สึกถึงพลังนะมันเป็นลื่นๆเออมันลื่นกว่ากันเยอะ อืม แต่ว่า feeling คล้ายๆกับโซนิกเลยนะมันแบบเป็นกระชากกระชากแต่ว่าด้วยความมันเป็นร้อยห้าสิบเนาะเครื่องมันก็แบบเออกำลังเยอะกว่านะ โอ้สุดยอดตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ ขับครั้งแรกนะเนี่ยโอ้โห โอ้โห ยอดยอด ป้าเพิ่งได้เห็นรถตัวเองก็วันนี้แหละ เวลาเราขับรถตัวเองก็เออมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง อ่ะ มันลื่นกว่ากันเยอะพี่
ใช่ไหม
feeling คล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้ลื่นลื่นเยอะมาก
เออ
เครื่องมันกำลังแบบเออมันต่างกันเยอะไง โซนิกมันยังแบบเถื่อนๆอยู่ <laughs> โอ้โห สุดว่ะ เฮ้ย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 รถอะไรวะ เฮ้ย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  โอ้โหเวฟซิ่งว่ะ ว้า เวฟซิ่งก็มา <laughs> เฮ้ยมันแจ่มไหมเจ๋งว่ะ <laughs> ว้ารถเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เท่ว่ะ เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ขับดีจริงนะเว้ย เฮ้ยชอบว่ะ มีแต่มีไฟเกียร์อะไรบอกเลยนะโอ้โหสุดยอดสุดยอด ชอบชอบ กำลังนี่แบบโอ้โหมาเต็มเลยนะมัน ปื๊ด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 เลยนะมัน มันสุดยอด เอาจริงมันสุดยอดไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไง โอ้โห สุดยอดมากพี่ เฮ้ยมี shift light เหรอเฮ้ยมี shift light ไหม ว้า สุดยอดสุดยอด เฮ้ยเบรกเบรกก็โอ้โห เบรกเดิมนะแบบหัวทิ่มเลยอะเบรกเดิมหรือเปล่าวะ น่าจะเดิมนะ ว้าเท่ว่ะ เฮ้ยชอบว่ะ <laughs> เฮ้ยชอบว่ะ <laughs> เฮ้ยสุดจริงสุดจริงอันนี้สุดจริงยอมรับเลย เฮ้ยจำป่ะชอบชอบชอบ อ่ะเสียงเครื่องอะอย่างแน่น <laughs> สุดยอดไปเลยพี่ชายโอ้โห รถเรามันก็เสริมกันนะเนี่ย แจ่มเลยเยเดอร์ โอ้โหแจ่มแจ่มพี่สวยพี่สวย <laughs> อ้าวเพิ่งเห็นรถตัวเองก็วันนี้แหละ เฮ้ยมันแจ่มอยู่นะ เอออันนี้ไอโซนิกเรามีห้าเกียร์นะไอ เขาเรียกว่าอะไรเรดเดอร์วะมันมีหกเกียร์ เดี๋ยวลองขึ้นเกียร์หกนะ มันเป็นยังไง ตอนนี้รู้สึกว่าเกียร์ห้ามัน เกียร์ห้าแบบคนละ feel กับโซนิกเลยนะมัน โซนิกมันจะแบบ มันจะขาดขาดเกินเกินมันยังไงวะ เหมือนมันห้อยๆหน่อยนะเออ แต่ว่าอันนี้ดูดูเกียร์ห้านะที่ห้าสิบเนี่ย มันแบบโอ้โหกำลังมาเต็มเลยนะเหนื่อย โอ้โห feel มันแบบโอ้โหสุดยอดโอ้ my god กำลังแบบบ้ามากโอ้โหพี่ชาย โอ้สองที <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวนี่โดนกินสองที feeling ขับขี่ดีมากเลย ดูนะขึ้นจากเกียร์ห้าไปเนี่ยโอ้โหมันมันไม่ห้อยเลยนะ มันสุดมากเออ โอ้โห โอ้โหมาเกียร์หกเกียร์หกก็ไม่ห้อยนะ มันแจ่มแจ่มโอ้สุดยอดมากเลย เออก็คือทั้งคลิปมีแต่คำว่าสุดยอดนะทุกคนนะเออ ไปแล้ว เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยมา เอาหน่อยมา เอาแล้วโซนิคเปิดโอ้ โอ้ เฮ้ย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  โซนิค เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาแล้วเอาแล้ว มามาเลยพี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันว่ะมันว่ะ สุดยอดเลยพี่ โอ้โห มีหมอบมีหมอบ ครับไปไหนก็ไปครับไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป โยโยโย โอ้ยโอ้ย อุ้ย มันไม่นิ่มเหมือนของพี่นะ
รู้ ไปถอดพัดลมหม้อน้ำมันออกเหรอ
ไม่รู้พี่มันรู้สึกว่ามันจะไม่หมุนนะ มันมันเหมือนเหมือนมันจะหายอ่ะ
ถ้ามันขึ้นขนาดเนี้ยมันต้องหมุนแล้วนะมัน
ใช่พี่รู้สึกว่าถ้ามันร้อนๆอ่ะมันจะหมุนนะแต่ว่าอันนี้
ตลอด อ๋อ
ดูอาการอยู่มันรู้สึกว่าไม่หมุนเลยนะ
ถ้าไม่หมุนก็ต่อตรงไปเลย
ใช่ไหมพี่
อย่าเปิดแก๊สหมุนไปเลย
ครับ มีอะไรไหมพี่
ลองลองใส่สเตอร์สิบสี่สามแปดด้วยเกียร์ห้ามันจะมีแรงกว่านี้
ใช่ไหมพี่แล้วปลายล่ะพี่ปลายมันจะแบบไม่ตื้อๆเหรอพี่
ปลายมันจะ drop ลงนิดนึง
ใช่อันนี้อันนี้แบบ
แต่ แต่ถ้าเป็นโซนิกเดิมอ่ะ
ครับ
มันเป็นสิบสี่สี่สอง
ครับ
เราลดเหลือสามแปดเชื่อพี่หนึ่งถึงห้าจะสนุกเกียร์ห้ามันจะไม่ห้อย
ใช่พี่ ผมผมว่าผมผมชอบชอบแบบเออสิบสี่สามหกนี่แหละ ตอนแรกนะใส่สิบสี่สามสี่โอ้โหไม่ไปเลยนะแบบ
มีแรงเลยใช่ไหม
แบบลมพัดมาก็ปลิวอ่ะเออแต่ว่าก็เลยขยับมาเป็นสิบสี่สามหกก็โอเคขึ้นนะพี่
เองลองสามแปดดูเกียร์ห้าจะ
ใช่ไหมพี่
เออ
สามแปดเนาะ
ลงด้วย
โอเคพี่เดี๋ยวชุดต่อไปลองสามแปดกันแล้วกัน เห็นเขาบอกว่าอย่างนี้แหละสิบสี่สามหกสิบสี่สามแปดกำลังดี
ท่อผ่าไปไหนอ่ะ
โอ้ยไม่ใส่พี่อันตราย <laughs> กลัว อยู่บ้านห้อยอยู่บ้านมีแต่ท่อ
แต่ก่อนคันนี้ก็ใส่ท่อผ่านะใส่ท่อผ่าโซนิกนี่แหละ
ใช่ไหมพี่มัน
เออคอพี่ก็มี
อ๋ออันนี้ท่อเดิมเหรอพี่
ท่อเดิม รอบ
เฮ้ยท่อท่อเดิมก็ได้อยู่นะ
รอบมันตัดหมื่นสามเลยนะ
หมื่นสาม
เออ
อ๋อ
ลองดูก็ได้ไม่หวด
ไม่พี่เดี๋ยวรถพี่พัง
โอ้ยไม่ฟังแล้วพี่หวดมันทุกวัน
ของผมนี่ รอบของผมนี่เท่าไหร่วะหมื่นหมื่นกว่าๆนี่แหละ
อยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยรอบ
ใช่พี่แต่ว่าก็สูงอยู่นะรถเท่านี้เนาะ มันก็รถเหมือนกันแหละพี่รถน้องคนละค่ายเฉยๆ <laughs> ผมชอบนะพี่ผมชอบ แจ่มมาก วันนี้ก็มาสลับรถขี่กับพี่เขานะเออ สุดยอดมาก ทีแรกก็นึกว่าจะแบบเฮ้ยให้เราขับรถเราแล้วก็พี่ขับรถพี่อย่างเงี้ยไม่ใช่นะทุกคนพี่แบบ พี่แม่งสุดยอด แบบเฮ้ยรู้จักกันไม่กี่วันแบบเฮ้ยอะไรอะ เอาแบบ รถให้เราขับอะได้ไงอะเออเราก็แบบเอออึ้งอยู่ทีแรกอึ้งอยู่ บรรยากาศนี้ก็จะค่ำๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมนี่ช้ามากเลย ว่าเซ็ตกล้องอยู่ไงพี่แกก็ออกมาเร็วๆผมบอกว่าไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบ เฮ้ยพี่ผมเซ็ตกล้องอยู่นะพี่ไม่ต้องรีบพี่ผมเคลียร์อะไรอยู่ แต่แบบพี่โอ้โห ไปไหนดีเนี่ยพี่ พี่จะพาผมไปไหนเนี่ย เฮ้ย แบบปั๊มเหรอ โอ้โหโห ว้า มันว่ะ โอ้ยหลงหลงหลง อ่า สุดสุดสุดเฮ้ยสุดนะเว้ย <laughs> สุดมาก สุดเกินพี่ อันนี้พี่เอามาใส่เองบ่หรือว่ามากับรถ โอ้
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
โอเคพี่จัดไป